ค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ คุณครูก็จะมาพูดถึงการดุลสมการรีดอกซ์เพราะว่าครั้งที่แล้วเราพูดไปแล้วว่าปฏิกิริยารีดอกซ์เป็นอย่างไรเนาะทีนี้เราจะมาดุลกันค่ะ ทีนี้การดุลเนี่ยมี สอง วิธี วิธีแรกคือการดุลโดยใช้เลขออกซิเดชัน วิธีที่ สอง เป็นการดุลโดยใช้วิธีครึ่งปฏิกิริยา ซึ่ง สอง วิธีนี้จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ แต่คำตอบที่ได้มาก็จะเหมือนกัน เราสามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะ ทีนี้หลักในการดุลจะมีตามนี้ โดยคุณครูจะแบ่งเป็นวิธีการดุลแบบเลขออกซิเดชันกับครึ่งปฏิกิริยานะคะ ใน สาม ขั้นแรกจะแตกต่างกันนิดหน่อย แต่ในขั้นที่ สี่ ห้า หก เจ็ด เนี่ยจะเหมือนกันเลย ทีนี้คุณครูขอไปดูที่วิธีเลขออกซิเดชันก่อนนะคะ อันดับแรกเลยเราก็ต้องหาเลขออกซิเดชันเพื่อดูว่าเลขออกซิเดชันคู่ที่เพิ่มก็คือคู่ที่เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันนี่เพิ่มกี่อิเล็กตรอน และอีกคู่หนึ่งก็คือคู่ที่เกิดปฏิกิริยารีดักชันอิเล็กตรอนนี่มีการลดลงไปกี่อิเล็กตรอนนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเรารู้แล้วว่าอิเล็กตรอนคู่นี้เพิ่มเท่าไหร่ลดเท่าไหร่เราจะเอามาหาคอรนอกันนะคะ เมื่อหาคอรนอเสร็จเราก็จะไขว้เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีนึง หลังจากนั้นเราจะมาดุลธาตุอื่นๆที่เลขออกซิเดชันมันไม่เปลี่ยน กรณีถ้ามันมีเราก็ดุล ถ้าไม่มีขั้นนี้ก็ข้ามไปไม่ต้องดุลนะคะอ่ะหลังจากนั้นก็จะมาดุล O โดยการเติมน้ำแน่นอน O เราต้องทำให้ทั้งสองฝั่งเท่ากัน เราก็เติมน้ำเข้าไป เมื่อเติมน้ำจะมีไฮโดรเจน ดังนั้นเราก็ต้องมาดุลไฮโดรเจนต่อโดยการเติมไฮโดรเจนไอออนหรือ H บวกนะคะ เพื่อดุลไฮโดรเจนนั่นเอง เมื่อเติมไฮโดรเจนไอออนหรือ H บวกเนี่ยก็จะมีประจุใช่ไหมประจุบวก ดังนั้นเราต้องดุลประจุโดยการเติมอิเล็กตรอนที่มีประจุลบให้ balance กันนะคะ ทีนี้ขั้นถัดมาขั้นที่ เจ็ด ในกรณีนี้อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้อยู่ที่โจทย์ ถ้าโจทย์บอกว่าต้องการดุลในเบสเราถึงจะได้ทำข้อนี้นะคะ ดุลในเบสยังไง ก็คือปกติแล้วเมื่อเราดุลเสร็จมันจะอยู่ในภาวะกรดนะคะ ก็จะมีไฮโดรเจนไอออนอยู่ในสมการ ทีนี้การดุลในเบสแปลว่าเราจะต้องให้มีไฮดรอกไซด์ไอออนในสมการ แสดงว่ามันดุลในภาวะเบส ดังนั้นเราจะทำยังไง ก็คือเราต้องเติมไฮโดรเจนอ่ะขอโทษค่ะ ไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ยเข้าไปตามจำนวนของไฮโดรเจนไอออน สมมุติไฮโดรเจนไอออนมี สิบสี่ แปลว่าเราก็ต้องเติมไฮดรอกไซด์ไอออนเข้าไป สิบสี่ แต่ต้องเติมทั้งสองข้างนะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ หลังจากนั้นไฮดรอกไซด์ไอออนและไฮโดรเจนไอออนจะรวมกันเป็นน้ำ แล้วเราก็จะตัดทอนกันอีกทีหนึ่ง นี่คือวิธีการดุลเลขออกซิเดชัน ส่วนมาอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีครึ่งปฏิกิริยา แน่นอนครั้งแรกเราก็ต้องหาเลขออกซิเดชันเสมอนะคะ หาเสร็จเราจะมาดูว่าคู่ไหนเนี่ยเลขออกซิเดชันเพิ่ม คู่นั้นเป็นออกซิเดปฏิกิริยาออกซิเดชัน คู่ไหนเลขออกซิเดชันลดเป็นปฏิกิริยารีดักชัน เราก็จะแยกเลยค่ะ แยกครึ่งออกครึ่งรีออกจากกัน เสร็จแล้วเราก็มาดุลทีละครึ่ง ดุลครึ่งออกหรือครึ่งรีก่อนก็ได้ ดุลใครดุลมันเสร็จแล้วเราจะเอามารวมกันนะคะ ทีนี้ในการดุลแต่ละครึ่งนะคะ เราเมื่อเราแยกเสร็จปุ๊บเราก็จะมาดุลธาตุ ธาตุที่เลขออกซิเดชันเปลี่ยนแหละจำนวนเท่ากันหรือยัง พอเท่ากันแล้วเราก็จะไปขั้นที่สี่เลย อ่าถ้ามี O ก็ดุลโดยการเติมน้ำให้ O ทั้งสองฝั่งเท่ากัน เมื่อเติมน้ำก็มีไฮโดรเจนดุล H บวก เสร็จแล้วมีประจุก็ดุลประจุโดยการเติมอิเล็กตรอน ถ้าให้มีดุลในเบสก็ทำต่อค่ะ อย่างที่กล่าวไปข้อที่สี่ถึงข้อที่เจ็ดจะคล้ายกันเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดู วิธีการดุลนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างแค่โจทย์เดียวนะ โจทย์เหมือนกันเลย แต่ดุลคนละแบบเราจะมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วคำตอบจะได้เหมือนกันไหม มันต้องได้เหมือนกันนะคะอ่ะไปดูแบบแรก แบบแรกคุณครูจะขอดุลโดยวิธีเลขออกซิเดชัน ทุกครั้งเลยเราต้องหาเลขออกซิเดชันเสมอนะคะ จากที่คุณครูดูด้วยตาเปล่าเนี่ยคุณครูพอมองออกแล้วว่า อ๋อ ธาตุที่เลขออกซิเดชันเปลี่ยนคือใคร น่าจะเป็นคู่หนึ่งโครเมียม คู่หนึ่งคลอรีนเนาะ นักเรียนเห็นตัวเนี้ยเนี่ยมันเป็นธาตุอิสระ แปลว่าเลขออกซิเดชันเป็นศูนย์เลยทันทีนะคะ อย่างคนนี้ ประจุเท่าไหร่ก็เลขออกซิเดชันเท่ากับประจุที่ปรากฏ อันนี้ก็จะเป็นลบหนึ่ง แต่คนนี้นักเรียนจะตอบเลขออกซิเดชันเป็นลบสองไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมี ออกซิเจนอยู่ด้วย เราต้องแยกหาเฉพาะโครเมียม ถ้านักเรียนแยกเนาะ อ่านักเรียนก็แยกมาผลรวมเท่ากับลบสอง O ส่วนใหญ่เป็น ลบสองใช่ไหมคะ เจ็ดสองเป็นลบสิบสี่ บวกสองโครเมียม ย้ายไปสองโครเมียมเท่ากับลบสิบสี่ย้ายไปเป็นบวกนะคะ เป็นบวกสิบสี่ บวกสิบสี่กับลบสองก็จะเป็นบวกสิบสอง ดังนั้นโครเมียมอ่ะ หนึ่งตัวเนี่ยจะมีค่าเลขออกซิเดชันเท่ากับบวกหก ดังนั้นคนนี้มีค่าเท่ากับบวกหกนั่นเองอ่ะ เมื่อเราทราบเลขออกซิเดชันแล้ว วิธีการดุลโดยใช้เลขออกซิเดชันเนี่ยเราจะมาดูว่า อ่ะมาจับคู่กันค่ะ คู่นี้โครเมียมและคู่นี้ Cl คลอรีน เราไปดูว่าโครเมียมเลขออกซิเดชันจากบวกหกไปเป็นบวกสามเลขออกซิเดชันมันลด แปลว่ามีการรับอิเล็กตรอน แต่ว่าถ้าเป็นวิธีเลขออกซิเดชันเราจะดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ บวกหกไปเป็นบวกสามเปลี่ยนแปลงไปสามนะคะ เนี่ยหกไปสามต่างกันอยู่สาม ส่วน Cl คลอรีน ลบหนึ่งกลายไปเป็นศูนย์เปลี่ยนแปลงใหม่เท่าไหร่คะ หนึ่งอ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะหาคอรนอแต่นักเรียนต้องระวังนะ ถ้านักเรียนเจอธาตุที่เลขออกซิเดชันเปลี่ยนเนี่ยมีตัวห้อยเนี่ย อันนี้มีเลขสอง แปลว่าเราต้องคูณเข้าไปก่อนเพราะอะไร โครเมียมหนึ่งตัว เปลี่ยนไปสามแต่ถ้ามันห้อยสองอ่ะ เราต้องคูณเข้าไปก่อน แปลว่าเปลี่ยนไป หกนั่นเอง เราต้องคูณให้เสร็จนะคะ เพราะว่าสามนี้ของหนึ่งตัว แต่อันนี้มีสองตัวอ่ะมาดูตรงนี้เหมือนกัน คลอรีน อ่ะเปลี่ยนไปหนึ่งใช่ไหม แต่หนึ่งของหนึ่งตัว แต่นี้มีสองเราก็ต้องคูณ สองให้เสร็จก่อนนะคะ เท่ากับสองอ่ะ ดังนั้นเสร็จแล้วค่อยมาหาคอรนอแต่ในกรณีที่ถ้ามันไม่มีตัวห้อยเป็นเลขหนึ่งปกติ นักเรียนก็ไม่ต้องคูณนะคะ หาคอรนอเลย ทีนี้ครูก็จะหาคอรนอนะคะหกกับสองคอรนอคือเท่าไหร่ ก็คือหก แปลว่าหกตัวนี้ต้องคูณ หนึ่งเท่ากับหก สองตัวนี้ต้องคูณ สามเท่ากับหก ทีนี้นักเรียนดูนะคะ เลขที่เราเอามาคูณเพื่อหาคอรนอเนี่ย เลขตัวนี้แหละ เราจะเอาไปเติมด้านหน้า อ่า เราไปเติมด้านหน้าตัวที่มันมีเลขห้อยก่อน แปลว่าเติม โครเมียมฝั่งนี้ ดังนั้นโครเมียมตัวนี้เติมเลขหนึ่ง เลขหนึ่งก็ ในทางปฏิบัติคือเขาก็จะไม่เขียนกัน เพราะเราจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นเลขหนึ่งนะคะ ทีนี้เราก็มาดุล ถ้าเติมเลขหนึ่งอ่ะ โครเมียมฝั่งนี้เป็นสอง แต่โครเมียมฝั่งนี้เป็นหนึ่ง เราก็ต้องดุลธาตุด้วย เป็นสองนั่นเอง หลังจากนั้น ซี แอล ซี แอล เลขที่คูณขวาคอรนอคือเลขสามเราไปเติมด้านหน้าก่อนด้านหน้าคนที่มีตัวห้อยนะคะนี่ตัวห้อย เติมเลขสามเข้าไป ซี แอล ฝั่งนี้กลายเป็นสาม สองเป็นหกถ้า ซี แอล ฝั่งนี้หกฝั่งนี้ก็ต้องทำให้มันเป็นหกนั่นเองคุณครูก็ต้องเติมเลขหกตัวนี้นะคะดังนั้นตอนนี้ธาตุที่เลขออกซิเดชันเปลี่ยนอะเท่าแหละหก หกที่เราไปดูตามหลักแล้วนะคะเมื่อเราจัดการทุกอย่างเสร็จแล้ว ในนี้ไม่มีธาตุที่เลขออกซิเดชันไม่เปลี่ยนนะก็คือธาตุอื่นๆที่เลขออกซิเดชันไม่เปลี่ยนไม่มีเราก็ข้าม เราก็จะข้ามไปขั้นตอนที่สี่เลยค่ะขั้นตอนที่สี่มี O ไหม อ่าตรงนี้มี O มี O ต้องเติมน้ำเป็นการดุล O ฝั่งนี้เจ็ดฝั่งนี้ไม่มีเลยแปลว่าเราก็ต้องเติมเจ็ดน้ำเพราะน้ำหนึ่งโมเลกุลมีหนึ่ง O ตัวนี้มีเจ็ดแปลว่าเราต้องเติมเข้าฝั่งหนึ่งนะคะอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้มี O จำนวนเท่ากันเนี่ย ตอนนี้ O มีเจ็ดแล้วนะคะ O เท่ากันแล้วต่อมาเราก็ต้องมาดูว่าเมื่อดุล O O มีอ่าโดยการเติมน้ำใช่ไหมน้ำมีไฮโดรเจนเราก็ต้องดุลไฮโดรเจนต่อ สังเกตว่าไฮโดรเจนเจ็ด สองเป็นสิบสี่ฝั่งนี้ไม่มีไฮโดรเจนเลยแปลว่าเราต้องเติม H บวกเข้าไป สิบสี่ H บวกนะคะ บวก สิบสี่ H บวกหรือ สิบสี่ ไฮโดรเจนไอออนอ่าเนี่ย ดังนั้นไฮโดรเจนเป็นสิบสี่ไฮโดรเจนเป็นสิบสี่แล้ว จากนั้นเช็คประจุนะคะเช็คประจุถ้าประจุไม่เท่าค่อยเติมอิเล็กตรอนเราเช็คประจุทั้งสองฝั่งให้เท่ากัน ประจุนะ ฝั่งนี้สิบสี่อันอ่าไฮโดรเจนไอออนบวกหนึ่งเนาะแต่มีสิบสี่ตัวประจุก็จะเป็น บวกสิบสี่ ฝั่งนี้ ลบสองด้านหน้าเป็นเลขหนึ่งแปลว่าก็จะมีประจุ ลบสองตัวนี้หกตัวนี้ลบหนึ่งคูณกันก็จะเป็น ลบหกแปลว่าสุทธิฝั่งนี้บวกสิบสี่กับ ลบสองลบหกสุทธิออกมาจะเป็น บวกหกนะคะ ดังนั้นแปลว่าฝั่งนี้ประจุสุทธิแล้วได้บวกหกเรามาดูฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้เรามาดูประจุ จะได้เท่าไหร่ อ่ะคนนี้ สามบวกแต่มีสอง สาม สองเป็นหกก็จะเป็น บวกหก คนนี้ไม่มีประจุแปลว่าเท่ากับศูนย์คนนี้ไม่มีประจุแปลว่าเท่ากับศูนย์ดังนั้นประจุผลรวมฝั่งขวามือหรือฝั่งผลิตภัณฑ์มีเท่ากับบวกหก ถ้านักเรียนสังเกตฝั่งด้านหน้าและด้านหลังประจุเท่ากันแล้วแปลว่าเราดุลถูกต้องนะคะแปลว่าข้อนี้เรียบร้อยไม่ต้องเติมอิเล็กตรอนทีนี้ส่วนใหญ่แล้วถ้าเราเช็คประจุแล้วมันเท่าส่วนใหญ่แปลว่าเราจะดุลถูกถ้าอยากชัวร์นักเรียนก็เช็คธาตุอีกค่ะ อ่าเช็คใครโครเมียมสองโครเมียมสอง ซี แอล หก ซี แอล หก โอ เจ็ด โอ เจ็ด ไฮโดรเจนสิบสี่ไฮโดรเจนสิบสี่ดังนั้นแปลว่าดุลแล้วอ่ะดังนั้นนี่คือสมการที่ดุลแล้วถ้านักเรียนสังเกตนะมีไฮโดรเจนไอออนแปลว่า มันเป็นการดุลที่เป็นสภาวะกรดนั่นเองค่ะอ่ะไปดูต่อ อ่ะทีนี้มาดูข้อนี้ข้อนี้คือข้อเดียวกันแต่คุณครูจะแสดงให้เห็นว่าอ่าวิธีครึ่งปฏิกิริยาเป็นยังไงนะคะอย่างที่เรารู้ต้องหาเลขออกซิเดชันเสมอ ก็จะเป็นอ่ะลอกจากข้างบนเนาะบวกหกลบหนึ่ง บวกสามแล้วก็ศูนย์นะคะ ทีนี้หลังจากหาเลขออกซิเดชันแล้ว ปกติแล้วถ้าเป็นวิธีครึ่งปฏิกิริยาเราจะมาดูกันว่า อิเล็กตรอนเปลี่ยนไปเท่าไหร่แล้วเอามาหาคลอรนอใช่ไหม ถ้าเป็นวิธีครึ่ง ไม่ต้องหาค่ะ เรามาจับคู่เลย โครเมียม คุณครูอยากรู้แค่ว่าเป็นเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือรีดักชันแล้วก็มาดู โครเมียมจากบวกหกไปเป็นบวกสามเลขออกซิเดชันลดอ่ะคุณครูเคยพาท่องอะรีรับลด รีรับลด ถ้าเลขออกซิเดชันลดแปลว่า เป็นปฏิกิริยา reduction รีรับลดนะคะ reduction รับอิเล็กตรอนเลขออกซิเดชันลด แสดงว่าอีกคู่หนึ่งก็ต้องเป็นออกซิเดชันสังเกตยังไง ออก ออกเพิ่ม ออกก็คือปฏิกิริยาออกซิเดชันออกก็คืออิเล็กตรอนออกไปหรือจ่ายอิเล็กตรอน เลขออกซิเดชันเพิ่มอ่ะสังเกตจากบวกหนึ่งไปเป็นศูนย์เนี่ยเลขออกซิเดชันเพิ่มแปลว่าเป็นครึ่งปฏิกิริยา ออกซิเดชันนั่นเอง ดังนั้นถ้าเป็นวิธีครึ่งปฏิกิริยานะคะ เราจะโฟกัสแค่ว่าคู่ไหนเป็นออกคู่ไหนเป็นรี เราจะไม่สนใจว่าอิเล็กตรอนเปลี่ยนไปเท่าไหร่ ใครห้อยอะไรเนี่ย ไม่ต้องสนใจ ดังนั้นจะกันพลาดได้เวลาที่ธาตุที่มีเลขออกซิเดชันมันมีตัวห้อยนะคะ อันนี้สนใจแค่ออกกับรี เสร็จแล้วหนูก็มาแยกครึ่งเลยค่ะ อ่ะ อันนี้คุณครูดุลครึ่งออกก่อน นักเรียนจะดุลครึ่งไหนก่อนก็ได้นะ เพราะสุดท้ายเราจะเอาไปรวมกัน อ่ะ ออกซิเดชันคือคู่นี้ก็เอามาเขียนเลยลูก Cl ลบ อ่า นี่คือสารตั้งต้น ก็คือคลอไรด์ไอออน กลายไปเป็นแก๊สคลอรีน นะคะ ส่วนครึ่งที่เป็น reduction ก็จะเป็น คู่นี้ แล้วก็เขียนลงไปเลย นะสารตั้งต้น ไปเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ อ่ะ หลังจากนั้นเราจะมาดุลทีละครึ่งตามหลักการนะคะ ดุลทีละครึ่งคืออะไร เราก็มาดูว่าอ่ะคลอรีนเท่ากันหรือยัง ถ้านักเรียนสังเกตคลอรีนฝั่งนี้มีหนึ่งฝั่งนี้มีสองแปลว่าเราต้องดุลค่ะ โดยการเติม คุณครูก็จะเติมคลอรีนให้เท่ากัน ฝั่งนี้สองฝั่งนี้ก็ต้องเติมเลข สอง ดังนั้นคลอรีนเท่าแล้วอ่ะเมื่อเท่าแล้วเราไปดูซิ ไปดูขั้นตอนที่ดุลออกซิเจนเลยค่ะ ธาตุอื่นๆไม่มี ดุลธาตุเท่าแล้ว มี O ไหม ข้อนี้ไม่มี O ก็ไม่ต้องเติมน้ำ มีไฮโดรเจนไหม ไม่มีไฮโดรเจนก็ไม่ต้องเติม H บวก ดังนั้นสุดท้ายดุลประจุค่ะ ประจุนักเรียนจะต้องทำให้ผลรวมประจุทั้งสองฝั่งเท่ากัน อ่ะ ประจุฝั่งนี้ เนี่ยลบหนึ่งแต่มีสองก็ลบหนึ่งคูณสองก็จะเป็นลบสองฝั่งนี้ไม่มีประจุแปลว่าผลรวมเท่ากับศูนย์นักเรียนจะสังเกตว่าตอนนี้ประจุไม่เท่า ทำยังไงก็ได้ให้เท่าแต่เขาบังคับว่าต้องเติมอิเล็กตรอนเข้าเท่านั้นซึ่งอิเล็กตรอนมีประจุเป็นลบอ่ะ เติมเข้าไปกี่อิเล็กตรอนเอามาดูก่อนลบสองไปเป็นศูนย์เนี่ยก็คือมันต่างกันอยู่สองนะผลต่างแปลว่าเราต้องเติมอิเล็กตรอนไปสองอิเล็กตรอนแต่เติมฝั่งไหนแค่นั้นเอง นักเรียนจากที่นักเรียนจำได้เนาะออกซิเดชันแปลว่าเป็นการจ่ายอิเล็กตรอนต้องบวกฝั่งหลังผลิตภัณฑ์ ดังนั้นอิเล็กตรอนจะบวกฝั่งนี้ หรือนักเรียนดูง่ายก็ได้ว่าถ้าฝั่งนี้ลบสองถ้านักเรียนมาเติมอิเล็กตรอนเข้าฝั่งนี้สองอิเล็กตรอนมันจะลบอ่ะอิเล็กตรอนตัวหนึ่งคือลบหนึ่งมีสองตัวเป็นลบสองยิ่งลบไปใหญ่เป็นลบสี่ประจุก็ไม่มีทางเท่า แปลว่าเราต้องเติมอีกฝั่งหนึ่งถ้าเติมฝั่งนี้ปุ๊บอันนี้เป็นศูนย์แต่อิเล็กตรอนตัวละลบหนึ่งมีมีสองตัวสองอิเล็กตรอนก็จะเป็นลบสองดังนั้นประจุสองฝั่งก็จะเป็นลบสองกับลบสองเท่ากันนั่นเอง หรือจำง่ายๆเลยการจ่ายยังไงอิเล็กตรอนก็ต้อง บวกฝั่งด้านหลังเสมอนะคะ จ่ายอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนบวกหลังเสมอ อ่ะ โอเค เนี่ย เสร็จแล้วดุลครึ่งออกซิเดชัน ต่อมามาดุลครึ่งรีดักชันค่ะ อันดับแรก ธาตุที่เลขออกซิเดชันเปลี่ยนเท่าไหม ดุลซิ โครเมียมฝั่งนี้สอง ฝั่งนี้หนึ่ง เติมค่ะ เติมสอง อ่ะ โครเมียมเท่ากันแล้ว ต่อมาไปดุล O เลย เมื่อดุลธาตุ ตรงนี้เปลี่ยนแล้วก็ไปดุล O เลย O ฝั่งนี้มีเจ็ด อ่า ฝั่งนี้ไม่มีเลย แปลว่าต้องเติมกี่น้ำ เจ็ดน้ำ เพราะน้ำหนึ่งอ่ะมีหนึ่ง O ต้องเติมเจ็ดน้ำนะคะ เราก็ต้องเติมเข้าฝั่งขวามือ เพราะว่า ทำให้ O เท่ากันเจ็ดน้ำเนี่ย ดังนั้น O เนี่ยเจ็ดและฝั่งนี้ก็เจ็ด เมื่อดุล O ก็จะมีใคร มีการเติมน้ำใช่ไหม ก็มีไฮโดรเจนขึ้นมา เราก็ต้องดุลไฮโดรเจนต่อค่ะ ไฮโดรเจนเจ็ด สองเป็นสิบสี่นะคะ ดังนั้นเราก็ต้องเติมไฮโดรเจนไอออนหรือ H บวกเข้าอีกฝั่งหนึ่ง ให้ให้ไฮโดรเจนเท่ากัน ซึ่งฝั่งนี้ไม่มีไฮโดรเจน ก็จะกลายเป็นเติม สิบสี่ H บวกหรือไฮโดรเจนไอออน อ่า ดังนั้นตรงนี้ไฮโดรเจนเท่าแล้ว สุดท้ายนักเรียนเราจะดุลประจุโดยการเติมอิเล็กตรอน เราเช็คประจุสิ ประจุฝั่งนี้ สิบสี่ คูณบวกหนึ่งก็จะเป็นบวกสิบสี่ เออ อันนี้ สองลบคูณหนึ่งก็คือลบสองนั่นเอง ผลรวมฝั่งนี้เป็นเท่าไหร่อ่ะ สุทธิแล้วเท่ากับบวกสิบสองนะคะ อ่า มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้สามคูณสองเป็นบวกหก อ่า ประจุฝั่งนี้นะ ตัวนี้ไม่มีประจุแปลว่าเท่ากับศูนย์อ่ะ จะสังเกตว่าบวก สิบสอง กับบวกหกไม่เท่า เราต้องเติมอิเล็กตรอนเข้าไปเท่านั้น นักเรียนเราจะเติมอิเล็กตรอนฝั่งไหน อิเล็กตรอนมีประจุเป็นลบ แปลว่าเราก็ต้องเติมใส่ด้านหน้า เพื่อให้มันมีค่าลดลงใช่ไหม หรือเอาง่ายๆ reduction เป็นการรับอิเล็กตรอน รับอิเล็กตรอนเราต้องใส่อิเล็กตรอนไว้ด้านหน้า เพราะว่าเป็นการรับอิเล็กตรอนเข้าไป นักเรียนมาดูมันต่างกันเท่าไหร่ สิบสอง กับ หก ต่างกัน หก แปลว่าบวกเข้าไป หก อิเล็กตรอนนั่นเองนะคะ ดังนั้นสมการเรียบร้อยแล้ว นี่คือเสร็จแล้ว ทีนี้ อ้าว คุณครูขาทำยังไงต่อ ขั้นสุดท้ายก็คือ เมื่อเราดุลอย่างละครึ่งเสร็จแล้ว เราจะเอามารวมกัน จะกลายเป็นปฏิกิริยา รีดอกนั่นเอง ทีนี้การรวมกันนะคะ เราจะต้องทำอิเล็กตรอนให้เท่ากัน เพราะอะไร ปฏิกิริยารีดอกเนี่ยมีการให้และรับใช่ไหม เราจะต้องให้เท่าไหร่ รับเอาก็ต้องจำนวนเท่ากัน ถึงจะสมดุลนะคะ แต่ตอนนี้มันไม่สมดุลเพราะว่าให้แค่สอง รับหกแปลว่าไม่เท่า ดังนั้นหน้าที่ของหนูก็คือต้องทำอิเล็กตรอนให้เท่ากันก็คือหาคอรนอนั่นเอง อ่ะ ก็คือคอรนอสองกับหกก็คือหก แปลว่าสมการด้านหน้าเนี่ย เราต้องคูณสามเข้าไปทั้งสมการ เพื่อทำให้อิเล็กตรอนเป็นหก สมการนี้ต้องคูณไหม ไม่ต้องคูณ เพราะเป็นหกแล้ว ดังนั้นครูก็จะคูณสาม เวลาคูณเราคูณเข้าทั้งสมการนะคะ ก็จะเป็นหก ซี แอล ลบ อ่า กลายเป็นหกโอ้ขอโทษค่ะ กลายเป็นสาม สาม สามคูณนี้เป็นหกนะคะ อันนี้หนึ่งก็ได้สาม อิเล็กตรอนสาม สองก็จะเป็น หกอิเล็กตรอน ดังนั้นนักเรียนค่ะ ตอนนี้อิเล็กตรอนเท่ากันแล้ว เราก็เอามารวมกันได้ ทีนี้เวลารวมนะคะ บางคนก็จะงงว่าคุณครูขาหนูจะเขียนยังไงดี เวลารวมนักเรียนดูลูกศรค่ะ ด้านหน้า ก็คือสารตั้งต้น สารตั้งต้นเขียนไว้ด้านหน้าด้วยกัน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็เขียนไว้ด้วยกันนั่นเอง ด้านหน้าเขียนไว้ด้านหน้า ด้านหลังเขียนไว้ด้านหลัง แต่ถ้าอะไรเหมือนกันให้ตัดทิ้ง อะไรเหมือนกันคืออยู่คนละฝั่งนะ อะไรอยู่คนละฝั่งแล้วเหมือนกันตัดทิ้ง อ่ะอย่างตัวนี้อิเล็กตรอนอยู่ด้านหลัง อิเล็กตรอนตัวนี้อยู่ด้านหน้า ดังนั้นมีอิเล็กตรอนเหมือนกันตัดทิ้งได้ค่ะ มีใครที่เหมือนกันอีกไหม ไม่มีแหละ ดังนั้นก็เขียนเลยค่ะ รวมกันเลย คุณครูขอเขียนตามลำดับนะ จะได้ไม่หลง ว่าไม่หลงลืมว่าเขียนไปหรือยัง อ่า ด้านหน้าสมการของออกซิเดชันหมดแล้วนะคะ ด้านหลังทีนี้ครึ่งปฏิกิริยา รีดักชัน อ่า ด้านหน้ามีสองตัวก็เอามาเขียนค่ะ ด้านหน้าทั้งสองปฏิกิริยาครบแล้วนะคะ ต่อไปไปเขียนด้านหลัง ผมก็จะเขียนตามลำดับไปเลย แต่นักเรียนสาสามารถสลับที่ได้นะคะ เพราะเป็นการบวก แต่ห้ามสลับฝั่งนะ ด้านหลังฝั่งนี้มีสองนะคะ ก็เขียนไป ทีนี้เวลาที่นักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนอยากรู้ว่าหนูทำถูกหรือเปล่า หนูพลาดอะไรไปไหม นักเรียนเช็คประจุค่ะ ย้ำเสมอว่าถ้านักเรียนเช็คประจุเท่า โดยรวมแล้วจะถูกนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วจะถูกเลย อ่ะ คนนี้หกคูณลบหนึ่งก็จะเป็น ลบหก อันนี้สิบสี่คูณบวกหนึ่งก็เป็นบวกสิบสี่ อันนี้ ลบสองหรือสองลบคูณกับหนึ่งก็จะเป็นลบสองอ่ะ สังเกตว่าสุทธิรวมกันจะได้เป็น บวกหกนั่นเองนะคะ มาดูประจุฝั่งด้านหลัง ไม่มีประจุเป็นศูนย์ ไม่มีประจุเป็นศูนย์ มีแค่คนนี้มีประจุ สาม สองเป็นหกก็คือบวกหก นั่นก็คือ เรียบร้อยประจุเท่า แปลว่าเราดุลถูกแล้ว นี่คือสมการรีดอกที่เกิดจากการดุลโดยวิธีครึ่งปฏิกิริยานะคะ แต่ครูเสริมนิดนึง ถ้าสมมติคุณครูขาแล้วโจทย์บอกว่า อ่า ให้ดุลในเบสจะทำยังไงคะ อ่า ถ้าข้อนี้โจทย์ไม่ได้บอกว่าดุลในอะไร นักเรียนก็ตอบแค่นี้เลย หรือว่าตอบว่าดุลในกรดก็ตอบได้เลยเนี่ย เพราะว่ามีไอออนไฮโดรเจนไอออนก็คือเป็นกรดแล้ว แต่ถ้าโจทย์พูดเสริมว่าให้ดุลในเบสจะทำยังไง อ่ะ จากที่คุณครูบอก ถ้าดุลในเบสคือเราทำยังไงก็ได้ให้สมการมีไฮดรอกไซด์ไอออน เราจะคูณไฮดรอกไซด์ไอออนเข้าไปเท่าไหร่ล่ะ เท่ากับจำนวนของ ไฮโดรเจนไอออนนั่นเอง แต่เราต้องคูณเข้าไปทั้งสองฝั่ง ดังนั้นข้อนี้คุณครูขอลบตรงเช็คประจุออกนะคะ เอาอย่างมันตรงนี้ก็ได้ ข้อนี้เราจะดุลในเบสก็คือเราต้องคูณไฮดรอกไซด์ไอออนเข้าไปเท่าไหร่จำนวนเท่ากับไฮโดรเจนไอออนคือ สิบสี่ ไฮดรอกไซด์ไอออนนั่นเอง แต่เราทำอะไรเราต้องทำทั้งสองฝั่ง ทั้งสองข้างของสมการ อ่านะคะ คุณครูขออนุญาต copy ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่เสียเวลาในการเขียน เอาสมการมาวางไว้ เวลาคูณต้องคูณสองข้าง แปลว่าคุณครูจะต้องบวกไฮดรอกไซด์ไอออนเข้าไปทั้งสองข้าง คือจำนวนเท่ากับไฮโดรเจนไอออน สิบสี่ อ่า แล้วก็ฝั่งนี้ก็ต้องบวก สิบสี่ นะคะ ทีนี้เกิดอะไรขึ้นนักเรียน ไฮโดรเจนไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ย มันจะรวมกันได้ไปเป็นน้ำเนี่ยสองตัวนี้จะรวมกันได้ไปเป็นน้ำ ซึ่งน้ำเกิดจากไฮดรอกไซด์ไอออนกับไฮโดรเจนไอออนเนี่ย อย่างละหนึ่งได้น้ำ ตอนนี้เรามีอย่างละเท่าไหร่ อย่างละ สิบสี่ แปลว่าก็จะเกิดขึ้นมา สิบสี่ น้ำนั่นเอง แปลว่าคู่นี้จะเกิด สิบสี่ น้ำอ่ะ ทีนี้เมื่อรวมกันคุณครูขอตัดตัวนี้รวมกันเป็นน้ำนะคะ เมื่อรวมกันได้น้ำนักเรียน เวลาทำสมการเนี่ยจริงๆก็เสร็จแล้วแหละ แต่เราต้องจัดการสมการให้สวยงาม ก็คือใครที่มีทั้งสองฝั่งเหมือนกัน คนละฝั่งนะ หน้าตาเหมือนกันให้ตัดทิ้ง จากที่เราดูเราจะสังเกตว่าฝั่งนี้ก็มีน้ำ ฝั่งนี้ก็มีน้ำ ดังนั้นเราต้องทำสมการให้เรียบร้อยก็คือตัดออกนะลูก ดังนั้นถ้าที่เราดูฝั่งนี้เจ็ด ฝั่งนี้สิบสี่ ตัดได้มากสุดเท่าไหร่ ตัดได้มากสุดก็คือเจ็ด แปลว่าฝั่งนี้น้ำก็จะเหลือศูนย์ ฝั่งนี้จากสิบสี่ ตัดออกไปก็จะเหลืออยู่เจ็ดน้ำนั่นเอง ดังนั้นคุณครูก็จะเขียนสมการใหม่นะคะ อ่ะ ตัวนี้ตัดไปแล้วตัดไปแล้ว ตรงนี้เหลืออยู่เจ็ดน้ำนะคะ ก็จะลองลงมาเจ็ดน้ำ ตามด้วยหก ซี แอล ก็คือคลอไรด์ไอออน อ่ะ เขียนลอกมาเลย ใครที่ตัดไม่ได้ก็ลอกมา กลายไปเป็นคนนี้ น้ำถูกตัดไปแล้วก็ไม่มีนะคะ แล้วก็สุดท้ายมี สิบสี่ ไฮดรอกไซด์ไอออน อ่ะ ถ้านักเรียนสังเกต สมการของเราเนี่ย มันมีไฮดรอกไซด์ไอออนขึ้นมาแล้วนี่ไง ไฮดรอกไซด์ไอออนบอกความเป็นเบส แปลว่าเป็นสมการที่ดุลในเบสเรียบร้อยแล้วนั่นเอง อ่า ดังนั้นถ้าโจทย์บอกว่าดุลในเบส แปลว่าตอบสมการนี้ค่ะ แต่ถ้าโจทย์บอกว่าดุลในกรด แปลว่าเราเสร็จตั้งแต่ตรงนี้แหละนะคะ ตรงนี้คือเรามาดุลเพิ่มเติมก็คือดุลในเบส อ่า ดังนั้นถ้านักเรียนอยากรู้ว่าดุลในเบสถูกหรือเปล่าเช็คประจุค่ะ ฝั่งนี้ลบหกกับลบสองเป็นลบแปด อ่า ประจุฝั่งนี้ลบแปดนะ ฝั่งนี้บวกหกกับลบสิบสี่ สุทธิก็ออกมาเป็นลบแปด ดังนั้นประจุทั้งสองฝั่งเท่า แปลว่าเรียบร้อยค่ะ ถูกต้อง นี่ก็คือเป็นการดุลสมการรีดอกทั้งสองวิธี คือทั้งวิธีครึ่งปฏิกิริยาและวิธีเลขออกซิเดชัน ยังไงก็ได้คำตอบเหมือนกันนะคะ อ่า โอเค ถ้างั้นวันนี้ก็จะพอแค่นี้ค่ะ